คุณผู้ชมคะทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะก็มีการประชาสัมพันธ์สปอร์ตรณรงค์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไม่ขับขี่รถด้วยความประมาทแทนคำขอโทษค่ะเพื่อที่จะช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่กองสารนิเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะพลตำรวจตรีธินกรณัฐมั่งคั่งผู้บังคับการกองสารนิเทศออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้ค่ะโดยท่านบอกว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอประชาสัมพันธ์สปอร์ตรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อประชาสัมพันธ์สร้างจิตสำนึกให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนได้ปฏิบัติตามกฎหมายจราจรพร้อมทั้งปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้ขับขี่ด้วยการปลูกฝังพฤติกรรมการขับขี่และการใช้รถใช้ถนนร่วมกันอย่างถูกต้องเพื่อลดการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนที่จะเดินทางออกไปต่างจังหวัดในช่วงวันหยุดยาวและก็ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ค่ะซึ่งทางด้านของพลตำรวจตรีธินกรนะคะยังบอกว่าในทุกครั้งเมื่อเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเรามักจะได้ยินคำขอโทษซ้ำๆจนเป็นเรื่องปกติไปแล้วซึ่งเราจะต้องขอโทษและให้อภัยกันอีกสักกี่ครั้งแทนที่ควรจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไม่ขับขี่รถด้วยความประมาททั้งนี้เพื่อเป็นการลดการสูญเสียกันดีกว่าค่ะทั้งนี้นะคะคุณผู้ชมคะการประชาสัมพันธ์สปอร์ตดังกล่าวเนี่ยทางด้านของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านเองก็ยังได้ร่วมส่งความปรารถนาดีที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติสื่อผ่านไปยังพี่น้องประชาชนโดยปีใหม่นี้มีสติมีน้ำใจไม่ประมาทเคารพกฎจราจรเพื่อความปลอดภัยของทุกคนค่ะแล้วก็พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถที่จะตรวจสอบเส้นทางการจราจรได้จากตารางไลฟ์สดรายงานสถานการณ์การจราจรผ่านทางแฟนเพจ Facebook ของกองบังคับการตำรวจทางหลวงนะคะที่ Facebook Highway หนึ่งหนึ่งเก้าสาม หรือคุณผู้ชมท่านใดนะคะอยากจะแจ้งเหตุถ้าเกิดว่าไปพบอุบัติเหตุต่างๆบนท้องถนนสามารถโทรแจ้งได้เลยที่หมายเลขหนึ่งหนึ่งเก้าสามได้เลยค่ะ
ผมย้ำตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับคุณผู้ชมนะฮะข้อความที่เป็น keyword นะครับเราจะต้องขอโทษแล้วก็ให้อภัยกันอีกสักกี่ครั้งแน่นอนว่าเราน่าจะต้องแก้กันที่ต้นเหตุจะดีกว่านะครับก็คือต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการขับขี่รถซึ่งถ้ามองเนี่ยคำขอโทษกับการให้อภัยจริงๆเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าขอโทษบ่อยๆแล้วก็จะต้องให้อภัยบ่อยๆ
ค่ะ อืม
อันนี้นะฮะมันก็จะเกิดความสูญเสียอย่างต่อเนื่อง ซ้ำๆแบบนี้นะฮะไปอีกหลายครั้งเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนร่วมมือร่วมใจกันในการช่วยกันลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับขับขี่บนท้องถนนก็ปฏิบัติตามกฎหมายจราจรกันอย่างเคร่งครัดอันนี้ผมก็เชื่อว่าน่าจะช่วยลดอุบัติเหตุลงนะฮะได้มากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ถูกต้องแล้วค่ะ ต้องบอกคุณผู้ชมว่าช่วงนี้นะคะ เรียกได้ว่ามีผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะ เดินทางเป็นจำนวนมากในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่แบบนี้ก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ ขับขี่กันอย่างปลอดภัยนะคะแล้วก็งดนะคะ
ครับ
ดื่มแอลกอฮอล์ในขณะที่คุณผู้ชมขับขี่ด้วยนะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็พร้อมที่จะให้บริการแล้วก็อำนวยความสะดวกกับพี่น้องประชาชนนะคะ บริเวณตามจุดบริการต่างๆบนท้องถนนด้วย ซึ่งช่วงนี้การจราจรอาจจะมีติดขัดบ้างนะคะ แต่ยังไงเราทั้งสองคนก็ขอให้คุณผู้ชมนะคะ ได้เดินทางโดยสวัสดิภาพ แล้วก็เดินทางปลอดภัยตลอดช่วงเทศกาลปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ
สังคมไทยเป็นสังคมแห่งการให้อภัย
คุณรู้ไหมเนี่ยเมาสุราขณะขับรถเนี่ยโทษของมันหนักนะ
คุณตำรวจผมขอโทษครับ ผมขอไม่ดื่มเหล้าอีกตลอดชีวิตครับ
ผมอยากขอโทษสังคมกับสิ่งที่เกิดขึ้น ผมรีบร้อนเกินไปหน่อย ขอโทษจริงๆครับ
ดิฉันต้องขอโทษ ทั้งผู้เสียหายแล้วก็ขอโทษสังคมด้วยนะคะ สัญญานะคะว่าต่อไปนี้จะไม่ขับรถโดยประมาทแบบนี้อีกนะคะ
พี่ครับผมขอโทษจริงๆครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมรู้เท่าไม่ถึงการจริงๆครับ
หนูขอโทษค่ะ หนูขอโทษสังคม หนูขอโทษทุกคนค่ะ
แต่เราต้องขอโทษและให้อภัยกันอีกกี่ครั้ง
โกโก้เย็นนะคะ อร่อยมากทุกคนเนี่ย นุ่มนุ่มลิ้นมาก
ทุกๆคนผมขอโทษอีกครั้งนะครับ
ผมขอโทษอีกครั้งหนึ่งครับ
ต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอโทษผู้เสียหายแล้วก็ ขอโทษค่ะ ขอโทษจริงๆค่ะ
ขอโทษได้ได้ แต่ถ้าไม่ปรับพฤติกรรมจะมีความหมายอะไร แทนที่จะขอโทษแบบขอไปที มาเริ่มต้นใหม่ด้วยสิ่งดีๆที่คุณทำได้ ทำแล้วใครๆก็รัก
ปีใหม่นี้มีสติมีน้ำใจไม่ประมาท เคารพกฎจราจรเพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนกันนะครับ